ยอมรับว่าตัวเองตาบอด น่าจะเป็นเรื่องที่ทำยากที่สุด ใช่ไหมครับ
อืม ยาไม่เคยเขินนะคะที่เป็นคนตาบอด แต่ยามีปัญหาเรื่องการใช้ชีวิต คือเราใช้ชีวิตแบบเดิมไม่ได้ เราไม่มีทักษะแล้วเราก็ทำงานนะคะ
อืม
เราไม่มีเพื่อนเป็นคนตาบอดที่จะมาปรึกษา จากที่เราเคยอยากอยากจะไปทานข้าวในห้างอย่างเงี้ยค่ะเราทำไม่เป็น
อืม อืม
เราไม่รู้จะทำยังไง เราต้องอาศัยคนอื่น
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ยาก็จะมีปัญหาเรื่องนี้มากกว่า
อืม
คือ
เห็นบอกว่าอยู่กับบ้านเป็นปีๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ คือถ้าไปไหนก็ต้อง ตอนนั้นยังมีครอบครัวนะคะ ไปไหนก็ต้องอาศัยให้เขาพาไปรับไปส่ง ถ้าไม่ว่างเราก็อดไป เพราะว่าเราเดินทางไม่เป็น
อืม
ได้แค่ไปทำงานแค่นั้น
วันหนึ่งมันก็บอดสนิทเลย วันที่สนิทเลยเนี่ยจำได้ไหมฮะ
เอ่อ จำแค่ประมาณปีได้ค่ะ ประมาณปีสี่เจ็ดสี่แปด
อืม
ซึ่งตอนนั้นก็เห็น แค่เงาเงาและ เงานี่ก็จะแบบ น้อยลง น้อยลง สมมุติว่าถ้าเทียบเป็นบันไดอะค่ะ
อืม
อาจจะเห็นสี่ขั้น แล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหลือขั้นเดียว แล้วพอตื่นมาอีกวันนึงก็ไม่เห็นแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเราก็เราเราทำใจไหมฮะเออไม่ไม่ทราบว่า
อืม
ว่า เฮ้ยวันหนึ่งเราก็จะไม่เห็นละเราเห็นสี่ขั้นน่ะ แล้ว เหลือสามแล้วเหลือสอง
ทำใจ ยากมากนะ ตอนนั้นน่ะ
อืม
รู้สึกว่าเรามีความเสียใจ ใน ในความตาบอดของเราเนี่ยเยอะมาก
อืม
คือเราเสียใจมากๆ แล้วก็ มันมีปัญหาหลายอย่างที่เข้ามาในชีวิตอะค่ะ ประเดประดัง ก็งานของเราเนี่ยก็ต้องหยุดชะงักลงไป ครอบครัวของเราก็ชะงักตามไปด้วยเงี้ยค่ะ ในขณะที่เรากำลังตาบอด แล้วทักษะการใช้ชีวิตเราไม่มี
อืม
เราก็มีความเครียด
เอ่อคุณยาทำงานธนาคารใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ทำงานธนาคาร
อืมและทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่
ยังทำที่นี่อยู่ ก็เปลี่ยนตำแหน่ง
เออ อืมเป็นตำแหน่งเท่านั้นเองก็อาจจะมีปัญหาบ้างแต่ว่าทางนายเราก็ยังยังให้ให้งานเราทำอยู่
ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดีมากเห็นบอกมีมีผลทางด้านครอบครัวด้วย
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ แต่งงานนะคะ มีชีวิตครอบครัว
อือฮึ
ก็ ลด ค่อยๆลดระดับลงไปเหมือนสายตาของเรา แล้วก็ แยกย้ายกันไป
ชีวิตของเรา มีปัญหาอะไรเหรอ มันจะเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าเป็นปัญหาของคุณอารยาหรือ ไม่เลยปัญหาของเราเล็กมากทุกวันนี้ถ้าจะให้คะแนนตัวเองคะแนนความสุขของคุณอารยา ถ้าเต็มสิบเนี่ยอยู่ที่คะแนนประมาณสักเท่าไหร่
อืม ให้แปดค่ะ
แปดเลยเหรอ
<laughs>
แปลว่าชีวิตทุกวันนี้ไม่ได้มีความทุกข์
ก็ ไม่ถึงกับทุกข์แต่ว่าชีวิตคนเราอะค่ะ ไม่ได้สุขตลอดแล้วก็ทุกข์ตลอดอะค่ะก็จะมีปัญหาเข้ามาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่เหลืออยู่สองคะแนนเนี่ยก็บางทีเราอาจจะ ไปเจออะไร ที่ ที่ไม่โอเคอะค่ะ
อืม
คือการเดินทางอย่างเช่นการเดินทางของเราอะค่ะเราอาจจะเจอคนดีเยอะมากจริงๆนะคะต้องยอมรับว่าคนไทยนี่ขอบคุณมากๆคอยช่วยช่วยเหลือเราตลอดเวลาแต่ในขณะเดียวกันนะคะเราก็มีบางขณะที่ไปเจอกับ ความดาร์กของของจิตใจคนนะคะ
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่คุณอารยาได้เจอคนดีซะส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
ให้ความช่วยเหลือซะส่วนใหญ่
ใช่ค่ะต้องขอบคุณมากๆ